สำหรับการชำระของบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเราต้องการชำระล่วงหน้านะคะ สามารถทำได้ผ่านตัวแอปชินฮันคาดึนะคะ เราเข้าไปที่แอปชินฮันคาดึนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดล็อกคืออินนะคะ ตรงนี้นะคะ แนะนำให้พ่วงกับแอปของชินฮันเพลย์นะคะ เรากดที่ชินฮันเพลย์นะคะ ล็อกคืออิน เสร็จแล้วกดอินจึงฮากิ เสร็จแล้วใส่ตัวรหัสของแอปชินฮันเพลย์นะคะ 6 ตัว เสร็จแล้วกด 확인 อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเข้ามาหน้าหลักนะคะ เสร็จแล้วไปที่มุมขวามือ 3 ขีดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ My นะคะ แล้วก็ไปที่ตุ๊กจิกคอยเจนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เลือกนะคะ เป็น 일시불 นะคะ ก็คือจ่ายที่เราแจ้งจ่ายครั้งเดียวนะคะ กับ 할부 นะคะ ก็คือที่เราแบ่งชำระจ่ายนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้นะคะว่าเราต้องการที่จะลดตรงส่วนไหนนะคะ เราก็จะเลือกตัวอย่างนะคะ ก็คือจะไปที่ 일시불 นะคะ แล้วกดโชว์เอตรงนี้นะคะก็จะมียอดขึ้นมานะคะ ที่เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราก็ต้องการที่จะชำระเข้าไปเท่าไหร่ เราต้องการที่ชำระหมดนะคะ ก็คือสามารถจ่ายได้นะคะ หรือว่าเราจะแบ่งจ่ายไปก่อนนะคะ อย่างก่อนที่มันจะครบนะคะ ในตอนที่ถึงวันที่หักบัตรนะคะต้องทำก่อนนะคะ ซึ่งปกติแล้ววันที่หักบัตรมันจะเริ่มตัดบัตรตอน 6 โมงเย็นนะคะ อันนี้ก็จะจ่าย อันนี้พลอยจะจ่ายที่ยอด 23,000 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดทาอืมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดตรง자동이체 계좌 결제นะคะ ปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะให้ใส่รหัสบัตร ATM นะคะ 4 ตัวนะคะ แล้วกด카드 인증 เสร็จแล้วกด다음ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะขึ้นมาว่า 결제 금액이 쭉찍 결제되었습니다 นะคะ อันนี้คือเราชำระล่วงหน้าไปแล้วนะคะ เรากดที่메인으로ได้เลยนะคะ ก็สำหรับการชำระเงินล่วงหน้านะคะ ของบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถทำได้ดังนี้นะคะ หากมีคำถามตรงไหนนะคะ สามารถโทรไปที่เบอร์ของชินฮันคัตดึนะคะ 1544-7000 นะคะ อันนี้จะไม่มีล่ามคนไทยนะคะ หรือว่าสามารถทักมาทาง inbox ได้นะคะ ในส่วนของบัตรเครดิตนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ